สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำเทคนิคการทำ TOEIC Listening Part มาให้นะครับผมแบบสั้นๆ ง่ายๆ รวบรัดนิดนึง part ที่ หนึ่ง เทคนิคที่อยากจะแนะนำก็คือเรียกว่าให้เราดูไปจนถึง background ด้วยอ่าเพราะว่าใน part ที่ หนึ่ง นั้นบางทีคำตอบในแต่ละ choice เขาอาจจะหยิบยกมาจากส่วนที่เราไม่คาดคิดในรูปก็ได้ ฉะนั้นตรงนี้อยากให้ระวังให้ดีนะครับ part ที่ สอง ครับ เทคนิคที่อยากจะแนะนำเราเรียกว่าเทคนิคของ question words นั่นก็คือคำแรกสุดของแต่ละข้อคำถามฟังให้ดีครับ เพราะมันอาจจะเป็นตัวใบ้คำตอบเรามาเลยก็ได้ โดยเฉพาะคำถามตระกูล ดับเบิลยู เอช ทั้งหลาย เช่น ถามว่า where ต้องตอบ location สถานที่ถามว่า when ต้องตอบ time เป็นต้น ฉะนั้นไปฝึกเรื่องนี้ให้ดี แต่ก็อย่าลืมด้วยว่าในข้อสอบ TOEIC New Version นั้น เขาอาจจะมีการพลิกแพลงคำตอบไม่ตรงไปตรงมาแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เทคนิค part ที่ สาม นะครับ นั่นก็คืออยากจะแนะนำให้ทุกคนสแกนคำถามและคำตอบล่วงหน้าก่อนเสมอครับ ก่อนที่ Audio จะขึ้นไปดูก่อนเลยครับ หาเวลาทำเวลาให้ได้นะครับ เพื่อไปอ่านคำถามของอีกชุดหนึ่งก็คืออีก สาม ข้อถัดไป ให้เรียบร้อยทำความมั่นใจให้ดี และดูkeyword คำตอบ เพื่อที่เราจะได้train หูเราให้เตรียมพร้อมกับคำศัพท์ที่เขากำลังจะพูดขึ้นมาใน audio นั่นเองนะครับ ส่วนใน part ที่ สี่ เทคนิคที่อยากจะแนะนำนะครับ มันก็คล้ายๆกันกับ part ที่สามแหละถูกไหมแต่มันก็อาจจะมีบางส่วนนะครับที่ต่างกันไปนิดนึง เพราะว่าเป็นคนหนึ่งพูดเป็นคนเดียวพูดพูดยาวๆไป ก็อยากจะบอกว่าในลักษณะนี้ของ part ที่ สี่ นั้น สิ่งสำคัญเลยก็คือโฟกัสครับ สมาธิของเรา ประเด็นก็คือใน สาม ชุดข้อคำถามใน หนึ่ง ชุดเซตเนี่ยคำถามหรือคำตอบมันอาจจะมาจุดไหนก็ได้ของตัว audio ฉะนั้นแล้วโฟกัสของเราไม่ควรหลุดนะครับ เราควรที่จำเป็นที่จะต้องฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะคำตอบมันอาจจะมาตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ และนี่ก็คือเทคนิคเคล็ดลับการสอบ โทอิค ครับ ติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับ Business English และเทคนิคเคล็ดลับการสอบ โทอิค ได้ที่ TOEICKiller by Kru Poom ครับ ดูรายละเอียดคอร์ส โทอิค ระยะสั้น เจ็ด วันได้ที่เว็บไซต์ angris dot com หรือทักมาทาง ไลน์ ได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ at angris academy ครับ และหวังว่าจะได้พบกันในคลิปถัดไป หรือพบกันในคอร์สนะครับ